แอดอยู่ที่เมืองโบราณฟ่งหวง ตั้งอยู่ริมแม่น้ำถัวเจียง มณฑล หูหนาน จางเจียเจีย ตามมา นี่คือป้ายเมืองฟ่งหวง ไปเข้าเมืองใครมาก็ต้องมาถ่ายรูปกัน
ใช่ครับป้ายเข้าเมืองเมืองของ
เฟอร์นิซิตี้ อายุแปดร้อยปี
อย่าเพิ่งไปไหนนะไกลไกลไกลอยู่นี่นะ ไปนะถ่ายรูปไป
เขาบอกว่าที่นี่เป็นเมืองโบราณอย่างแท้จริงมีการเติมแต่งบ้างเล็กๆน้อยๆ สาวๆก็จะแต่งตัวสวย มาถ่ายรูปกันแบบนี้ บางก็พกช่างกล้องส่วนตัวมากัน ซื้อตั๋วก่อนลงเรือ นี่คือการแสดงครับให้นักท่องเที่ยวได้ชมกัน เราก็จะลงเรือแล้วก็หมุนๆที่ ตัวนางแบบครับ ลงเรือกัน ภาพที่เห็นคือภาพของนักท่องเที่ยวรอล่องเรือครับ แม่น้ำถัวเชียง
น้ำเป็น
บรรยากาศ สุดยอดมากครับ
นี่เป็นโรงแรมเป็นอะไร
แสงไฟ โรแมนติกมากนี่ คู่บ่าวสาวก็ต้องมาแบบนี้กันมาถ่ายรูปกันนี่คู่บ่าวสาว
เดี๋ยวเราต้องถามฝ่ายชายเขาก่อนนะ
สถาปัตยกรรมไม่ต้องพูดถึง นี่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรือนไม้เก่าๆ อายุ แปดร้อย ปี ด้านหน้าก็จะเป็นสะพานสายรุ้ง
เกะกะเขาไหม
หนุ่มสาวเขาก็มาถ่ายรูปกันแบบนี้แหละ นี่บรรยากาศ
เออเอียงเอียงเอียงหน่อยเราได้ถ่ายรูปได้
ที่นี่เรือก็จะเป็นเรือไฟฟ้าเสียงจะเงียบมากเลย
ไปอ่ะ
กำลังผ่านสะพานสายรุ้ง อากาศเย็นสบายมีหมอกด้วย หนุ่มสาวเข้ามาถ่ายรูปกัน
เอาคุณผู้ชายถ่าย
มีการแสดงของชนเผ่าด้วย
โอ้ยหาว
เป็นระยะระยะนะครับริมแม่น้ำ
เรือหาว <laughs> เช้าจะโต
มีม่านน้ำพุ เขายิงโปรเจคเตอร์ไปที่ม่านน้ำครับมีการแสดงริมน้ำ
พี่อิ๋ว อืมหลับแล้วเหรอ
ม่านน้ำพุ ม่านน้ำพุ ยิงด้วยโปรเจคเตอร์เป็นรูป ต่างๆ ตอนนี้เป็นรูปร่มแดง
อ๋อนี่ เออธรรมชาติ
เป็นการแสดงของชนเผ่าครับ เราได้รู้เห็นถึงวัฒนธรรมท้องถิ่นเขา สร้างงานสร้างรายได้ให้กับท้องถิ่นเป็นจำนวนมากเลย
บรรยากาศ
อากาศกำลังเย็นสบายเลย ที่นี่เป็นส่วนหนึ่งของการเชื่อมโยงการท่องเที่ยวครับ เพราะว่าอยู่ติดกับอุทยานแห่งชาติจางเจียเจี้ย ขึ้นฝั่งครับ แต่ว่าเราขึ้นอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็เราก็จะเดินกลับไปช้อปปิ้งกันไปดูบรรยากาศกันครับ คณะทัวร์ วี ไอ พี สินค้าพื้นเมืองของชนเผ่า นี่จะมีปู มี ถ้วยมัน มีตั๊กแตน มีกุ้ง มีหนอน โอ้เหมือนบ้านเราเลยเสียบไม้ขาย บ้านเรือนแต่ละหลังเขาก็จะมีประวัติครับ อุ้ยผ้ามัดย้อมเหมือนบ้านเราเลย ให้ดูจากแผ่นพื้นครับ ลักษณะแต่ละแผ่นจะไม่เหมือนกัน โบราณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ บรรยากาศโรแมนติกมากครับ สุดยอดมากเลย สินค้าจากท้องถิ่นครับ ตามซอกตามมุมก็นักร้องมาร้องเพลงให้ฟังด้วย สามลูกสิบหยวน
สามลูกสิบหยวน เอาละ เอาข้าวโพดข้าวโพด
สามลูก
อันนี้
เอาเอามาสามลูกคนละลูก
เอาเอาอันนี้ด้วย
หยิบเลย
เอาอันนี้หนึ่งวัน อะไรวะ อ๋อน้องขายเฉพาะเลยนะ
อู้
กินไม่ไหว
เอาเอานี้เอานี้
เราอย่างนี้อย่างเดียว
โอเคสามลูกยัง
ยังยังอีกอันหนึ่งอัน
อีกอันหนึ่งของพี่เอาอะไร
สามลูกสิบหยวน
เอาอีกอันพี่เอาอีกอันหนึ่งเอาอะไรเอานั้นใส่มาอ่าใส่มาจบอ่าไป
อ่าเรียบร้อยสามลูกสิบหยวน
ลองลองกินดิ
หยวนละห้าบาท
โอ้โหร้อน
โอ้โห
อันนี้มันคืออะไรวะ
อันนี้เป็นชีสเนยอ่ะ
โอ้ไอ้นี่ไอ้ อันนี้อะไรไม่รู้ อันนี้นะครับคือที่เมืองผู้หวงนะครับถนนคนเดินนะฮะขนมเขาก็เป็นแป้งฮะปั้นแต่ว่าทำแต่ว่าเออน่ากินน่าทานอันนี้เป็นถุงหิ้วนะครับ
อืม ส่วนใหญ่เป็นแป้ง
เป็นไง
อืมอร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยอ่ะ อันนี้ข้าวโพดบดข้าวโพดบดได้เห็นเห็นเลย
อืม ขนมโบราณแปดร้อยปี
สามลูกห้าสิบ
อืมมาดูมาดูมาดู นี่ เขาเอาข้าวโพดใส่เข้าไปแล้วก็บดลงมา บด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 ปุ๊บลงแล้วก็เอาไปนึ่งนี่นึ่งนึ่งนึ่งกันสดๆแบบนี้แล้วก็กิน อร่อยมาก
อร่อยไหมพี่อร่อยไหม
อร่อย ใช้ได้ได้
โอเคโอเค
เราเจอน้องๆชนเผ่าน่ารักมากเลยเราก็เลยขอถ่ายรูปหน่อยโฟโต้ นี่ภาพนิ่ง ภาพนิ่งหน่อย กุ้งฝอยทอดกุ้งฝอย อันนี้คล้ายๆหมูยอ กุ้ยช่าย
ทอดกุ้ยช่ายทอดนั่นแหละ
ประมาณกุ้ยช่ายทอดนี่
ไปไปบนเนี้ยไปบน
คุณยายมาขายของชำร่วยกับดอกไม้สด นี่ชุมชนเขามีรายได้ดีใจด้วยครับยายครับเนี่ย ยายเขามาขายของชำร่วย คนที่นี่อายุยืนนะคุณยายน่าจะเก้าสิบแล้วว่า ดอกไม้สด โอ้แตงโมที่นี่ลูกใหญ่มาก ป้ายบอกทางก็สวยครับ ชนเผ่ามาเป็นทางเลย นี่คือนักแสดง ให้นักท่องเที่ยวได้ดูกัน แตงโมเมืองจีน ลูกละสิบกว่าโลโอ้โห ไม่ใช่เฉพาะคนเอเชียนะครับ แขกก็มากัน ยี่สิบนาฬิกาสองทุ่มครับ นักท่องเที่ยวมาแน่นเอียดๆเลย น่าจะผู้คน เป็นแสนๆคนนะครับ สองฝั่งแม่น้ำ
他们是不是发到群里面了？你们有群吗？
นี่ก็มีชนเผ่าแต่งตัวสวยๆมาให้ดูกัน มาทำกิจกรรมกัน
เขาให้ชิมไหม
ร้านขนมหวาน บิงซูน่ากินมากเลย ร้านหยก ผลิตกันตรงนี้เลยเหรอ ร้านนี้เขาขายอะไร ผลิตภัณฑ์จากไม้ ของเล่นของเล่น น้ำพริก ทำกันสดๆ ของเด็กเล่น น้องเขาบดยาอยู่ ป้าเขาจะหลับแล้วล่ะ นักท่องเที่ยวก็เยอะ
吃什么？不要吃，我不吃，我要减肥。
ถ้าอยู่เมืองไทยแอดมินคงช่วยแล้วแต่นี่เราคุยกันไม่รู้เรื่องครับ เมืองฟ่งหวง แม่น้ำถัวเจียง มณฑลหูหนาน ติดกับอุทยานแห่งชาติจาเจียเจี้ย เมืองที่ไม่เคยหลับไหล เที่ยงคืนยังมีคนเดินอยู่ เหล้าจีนก็มีขาย ของชำร่วยก็เยอะ นักท่องเที่ยวมากันเต็มไปหมด แบบนี้ก็มีด้วย ไปดูว่ามีลาบูบูไหม นักร้องร้องเพลงเพราะๆแล้วก็เขาก็มีมือตบให้ด้วยนี่ที่มาของมือตบสีเหลืองสีแดง มาจากประเทศจีนนี่เอง ต้นไม้เขาทำให้สวยงามก็โดยการใส่ไฟเข้าไปครับ อุ้ย นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวแอบดูสาว
ดูนะดูนะ
โอ้สวยงามมาก
ถ่ายแล้ว
แอบอ๋อแอบดูสาวนู้นข้างใน แต่งขั้นเทพผู้ชายก็มีโอ้พอแต่งแล้วเป็นแบบนี้ นี่หน้าแบบนี้
นี่ก็ทางภาพว่านี่ถ้าแบบทำได้แบบนี้
ช่างภาพทำท่าให้ดูนี่แล้วก็เป็นแบบนี้ โน่นเขาแต่งอยู่ด้านใน
มีด มีดเอาพอ
หมูแผ่น
翻译来，老表。We are
มีทำให้ดูด้วยนี่ ใครดูอยู่ไปสร้างงานสร้างอาชีพได้เลยหมูแผ่น มีประมาณสิบรส ขายถูกนะครับถุงละ ร้อยห้าสิบหยวนหยวนละห้าบาทเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเขาขายชา แต่ว่าที่นี่เวลาเขาขายของเขาจะให้เราชิมทุกครั้งที่ขายของเขาจะมีให้เราชิม ตอนนี้ยังงงๆกันครับยังคุยกันไม่รู้เรื่อง เพราะว่าเขาจะขายโดยเขาจะให้ชิม แต่ว่ากำลังใช้แอปในการแปลภาษาอยู่ เพราะว่าคนจีนชาตินิยมสูงครับไม่เรียนภาษาอังกฤษ อ้าวว่าไง อ่านออกอ่ะ
เขาบอกคือคิดออนย่อยอาหารล้างพิษ
อ๋อวิตามินซีเยอะล้างพิษไขมันอันนี้ให้ชิม
ไขมัน เออวิตามินโอเค
ชิมรสชาติเป็นไง เอา
มันร้อนไปหน่อย
แอปว่าไง
เป่าให้หน่อย
อ๋อ ให้ระวังลิ้นจะพองอ่า แอปจะชิมแล้ว อืม เขากลัวเราร้อนเขาเลยใส่น้ำแข็งให้
เอาเป็นหนึ่งหนึ่งจุดสอง
ก้า
กลยุทธ์ในการขายก็คือเอาหมา
เฮ้ยไม่ใช่หมาจะเอาปากก้า
ตัวปากก้าปากก้า
อาปาก้า
เออ
นึกว่าหมา
ไม่ใช่หมาครับ
เมืองไทยไม่มี ฮ่า
หรือเปล่าแพะ
เมืองไทยมีตามสวนผึ้งอ่ะเขา
กลยุทธ์การขายก็คือทำให้คนหยุดมาถ่ายรูปกับน้อง แล้วก็นี่เขาก็เลยขายของปลาหมึก เจอร้านขายอาวุธสงคราม มีทุกยี่ห้อเลย ร้านกาแฟเขามีจากโอ้ยมีแก้วกระบอกไม้ไผ่ด้วย แม่ค้าก็สวยสวย บรรจุภัณฑ์ที่เขาทำเป็นไม้ไผ่แล้วก็นี่มีสติกเกอร์มาแปะอีกทีหนึ่งทำให้รูปแบบมันสวยขึ้นนะครับ แล้วแม่ค้านี่เขาแต่งกันแบบนี้ ลูกค้าต้องหยุดซื้อ นี่ไงบรรจุภัณฑ์เขานี่ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอันนี้เขาให้เราไปเลยนะเนี่ย
ราคา
มาแล้วครับ กินครับ มีช้อนให้ด้วย
เฮ้ยหลอดแปลกมาก
ช้อนนี้เขาแถม อืม อร่อยมาก นี่มีหลอดด้วยหลอด หลอดดูดน้ำ ชื่นใจ บรรยากาศครับนี่
โอ้ยติดอันนี้ด้วย
นางรำ นางรำ แล้วก็นี่บรรยากาศนี่
เร็ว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 หยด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 
โอ้โห
หยดนะ
บรรยากาศนี่
นี่นี่ติดนี่นี่สัญลักษณ์
โอ้แบบนี้ โอ้มีกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
ลงทุน กล้าหน่อยแพงนิด
บรรยากาศหลักล้านนี่โอ้
แพงนิด
ไม่มีแล้วบรรยากาศแบบนี้ รอยไม้
สุดยอดชา
สุดยอดโอ้
นี่คือแค่จิบชานะครับเนี่ยฮะมี
อืม
หลายๆอย่างผสมเข้าไปแล้วก็เป็นเป็นไอ้นี่ไอ้นี่เป็นไอ้นี่นะ
กลิ่นหอมมากนะไข่ชารสรสข้าวอ่ะกลมกล่อม
อ่าเป็นฉลอมนะครับเป็นฉลอมนะครับเนี่ยฉลอมนะครับแล้วก็มาใส่
นี่แบบนี้ด้วยนี่ อ่า อ่า
ชา
เดี๋ยวเอากลับไปฝากคนชุมพร นี่จะมีเจ้าหน้าที่มาถามยอดขาย ว่าคุณขายได้เท่าไหร่ แล้วนี่คือขนม พื้นบ้านบดด้วยมือ ร้านนี้พื้นที่กว้างประมาณเมตรห้าสิบยังทำมาค้าขายสบายเลยครับ มีวันเวครับข้ามจากฝั่งโน้น ที่เราจอดรถแล้วก็ข้ามมาฝั่งเมืองโบราณแล้วก็ขากลับกลับด้านนี้ แต่ว่าให้ดูความปลอดภัยนะที่ไฟแวบแวบแวบนี่คือ lifeguard นี่ดูแลความปลอดภัยของพวกเรา ข้างนี้หนึ่งคันข้างโน้นสามคัน ที่ไม่ได้ซื้อนั่งเรือก็ต้อง เดินข้ามมา ส่วนขากลับเรากลับข้างนี้
那那个有那个青苔滑。
lifeguard ครับ เมื่อสักครู่แอดมินนั่งเรือวนไปฝั่งโน้นแล้วก็เราก็ไปรีวิวแล้วแอดกำลังกลับแล้วล่ะแต่ขากลับนี่ สะพานไม้ ไป โอ้ ไม้แผ่นใหญ่อะไม้แผ่นแบบนี้เลย น้ำเชี่ยวด้วย